ต่อไปบนถนนหมายเลข หนึ่งสอง อีกเจ็ดกิโลเมตร
เอา
สวัสดีค่ะพี่น้องสิพาไปวัดหลวงปู่ศิลาย่ามมื้อแลง พุ่นน่ะ
ไปแล้วเหรอ
หลวงปู่คือสิบ่อยู่แล้วล่ะไปฮอดวัดก็เอา สิเลยไปมุกดาหาร ไปพ้อเลามื้ออื่นอยู่มุกดาหาร
ผ่าน ผ่าน ไปวัดเล่า
อีกจักกิโลฮอดน้องเต็ก
สอง
อีกสิบสองกิโล
อีกหกจุดสามกิโล
เส้นทางไป เอ้าคือมีร้อยเอ็ดนำ
อีก หกกิโลเมตร
วัดกุดอ้อ
บ้านโคกกลาง
ห้ากิโลเมตร
อู้ยฟ้ามางามแท้
ขับรถชิดซ้าย ไปซ้ายขับรถชิดซ้าย
เอ้า เส้นทางนี้ยังคือบ่มีปั๊มน้ำมัน
ทางงามงามในเส้นทางนี้ไปมุกดาหาร
ใต้สะพาน
มายามใดเบิ่งแต่วิวงามๆนี่ขึ้นโนน
เนาะงามอีหลี เห็นทางข้างทางก็งาม
บักโจกมันหวานสิมาหาเฮาอยู่หม้องใดก็หม้องเพิ่นเฮ็ดสะพานใหม่ติ
อืม
อู้ยจากเฮ็ดสะพานไปบ้านมันก็ไกลเติบอยู่มันคือสิออกมารับ บอกมันว่าเฮาตั้ง จี พี เอส ไปก็ได้
มันว่าบ่ฮอดลาดบัวขาวบ่
เนี่ย
เบาๆนะ
ต้องฮอดบ้าน
ทำไมเบาๆอ่ะ
เสียวท้อง
ฮะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้หน้าฝนน่ะเนาะเดี๋ยวเบิ่ง
เสียวท้อง
เสียวท้อง
ข้าวงามคักงามแหน่
ลำน้ำเปล่า อู้หน่อไม้นะแตนมึงหน่อไม้
เมื่อวานว่าโอ้เนาะ
ขึ้นสังหลางอยู่
เออจะมาพากันเอาหน่อไม้น่ะมันรกบ่เนาะแล้วเบิ่งแหน่
น้ำไหลบ่ทางลำลำเปล่า บ้านหลุบ ออกจากย่างตลาดมาไปทางมุกดาหารเด้อพี่น้อง เส้นทางไปธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา
บ้านลุติ
ปาดวิวงามแท้
ทางพุ่นน่ะงาม เป็นสะพานโล่งๆรถก็บ่มีโดด อืม แต่สอนฮอดทุกปีจัง อืม
อำเภอดอนจาน
มุกดาหารอำเภอดอนจานกาฬสินธุ์ชิดซ้าย
ดาหาร
ฮอดแล้วหลวงปู่อยู่หม้องใดล่ะล่ะ
กาฬสินธุ์มันต้องเลี้ยวไปอีกทางนี้
อา นั่นเด้กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดจัง
แต่กี้มาบ่ทันได้เฮ็ดฮอดสะพานหมู่นี้ มานำเส้นทางเรื่อยเรื่อยเรื่อย
มันก็เฮ็ดแล้วเร็วแท้ล่ะเนาะ
อืม เส้นทางเลาะสิเข้าบ้านบักโจ้กแฮ่งแต่วนหน้าวนหลังแต่มันสิหลงหม้องหั้น ตอนมาเขาเจ้ากำลังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วซ้ำ
มุกดาหารตรงไป ก็จานยี่สิบห้ากิโลหลวงปู่อยู่ไหนน้อ
ก็สิเข้าหนองสูง ตอนเราไปรักษานั่น <laughs> ทางนั้นน่ะมัน เพิ่นมีมีพระวัดวัดหนึ่งเดะเนาะแตนเพิ่นสร้างเจดีย์นะ
อืม อืม
แม่นบ่จำได้บ่
แม่นแม่นแม่น
เจดีย์ที่
เจดีย์ติดถนนน่ะถนนน้อยน้อยน่ะ
เออ เออ
ว่ามันไปทางนั้นเดะ
บนถนนหมายเลขหนึ่งสอง
ชิดขวา
ใกล้ฮอดแล้วติแตน
ร้อยแปดร้อยเมตรเยอะที่มีกุฏิไอ้นั่นน่ะนะยาวๆนะ
อยู่ข้างทางเจื้อนเตือนล่ะเพิ่นว่า
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่งสอง
อีนี่มาว่าอย่างเนาะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งสองอีกเก้ากิโลเมตร
ที่
อุ้ย
อีกเก้ากิโลเมตร ป้ายเลาขึ้นมีแต่ป้ายนั่นหลายนะ
นึกว่าเจ็ดกิโลนึกว่าเก้ากิโลจั่งใด
ห่างออกห่างออก
สิริปวดหัวบ่สิริ <laughs> เดี๋ยวก็ว่าเจ็ดเดี๋ยวก็ว่าเก้า <laughs> กินยาเด้อสิริเอ้ยพุ่นน่ะหน่อไม้คือ
ก็ปล่อยมันขึ้นน่ะเนาะ
เพิ่นปล่อยมันขึ้นเป็นกอแล้ววะ
อือเป็นใช้เนาะไม้ไผ่ก็ใช้บ่ได้เดะกิมจูกี้ว่ายายแตนพะนะกี้เอาสับยกหน่อไม้ยายแตนไปจั่งใดบ่ขมพะนะแถวบ้านกี้มันบ่ขมเดะล่ะพะนะไปผัดได้เลยพะนะมันก็สิว่าคนละพันธุ์คือมึงว่า
หน่อไม้หวานเด้
อืม
พวกพิกกี้ไงมาพูดจากอะไร
ไออีกสิริกูสิ
อยากกลับรถไปไหนเห็นหลวงปู่
มาวัดหลวงปู่มาฮอดแล้วสิบอกกลับรถไปไสสิริโอ้
เนี่ย
โอ้นั่นพี่บู
นั่น โอ้ยถึงแล้วพี่น้อง
นี่
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ไง
จ้าถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วนะคะ วัดหลวงปู่ศิลา
โอ
มาถึงแล้วพี่น้องเอ๋ย
้ รถจอดไกล
โอ้สองข้างทางพี่น้อง ร้านค้าเต็มไปหมด
เออ
วัดเราอยู่ทางใดล่ะบัดนี้
สาธุเด้อ
นี่ไงวัดแกอยู่นู่น
ทางนี้
นี่รูปปั้น
รูปปั้นเลาเข้าไปทางพู้นน่ะเฮ้ยเข้าไป
วัด วัดอยู่ทาง
ไปเข้าห้องน้ำขอเข้า
ขวามือ
อือหือพุ่นพุ่นพุ่นหลวงปู่
ห้องน้ำเลาแหน่เออ
จอด
เตอเลยอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นหลวงปู่
จอดลาย
สาธุเด้อบุญบารมีลูกหลานจะได้มากราบหลวงปู่เลยมา
นี
เราเข้าไปทางขวามือไป
่ถึงแล้วนะค
ลา
ติ
ะ
เออถึงแล้วเลี้ยวเข้าไป
วัดเราอยู่ทางขวามือ
อันเดี๋ยวเด้อลูกศรเลาให้เข้าไปพู้น
นี่ แต่ตัวหลวงปู่อยู่ฝั่งซ้าย
อืม นี่นี่รูปปั้นเลาโอ้มางามจ้า
เอ้ย ยามยามนี่เพิ่นบ่ออกดอก
เออมาเฮามาไหว้ซื่อๆ
มาเพิ่นมาไหว้เฮามาไหว้
อืม
ถึงแล้วค่ะพี่น้อง
ไปไหว้รูปปั้นเลาพู้นตั่ว
พุ่นน่ะเข้ามาพี่ก่อน
พู้นน่ะ
รูปปั้นเฮาจั่งค่อยย่างออกไปพุ่นแล้วก็เฮาก็ไปมุกดาหาร
ขา ขามาเราสิบ่แวะ
มื้ออื่นเพิ่นอยู่พระธาตุหมื่นหิน
มื่นหิน
หมื่นหินออกจากบ้านบักโชคไปจักกิโลมันว่า
เออเออเออ
นั่นล่ะ
เราก็ไปถ้าพ้อเลาอยู่พู้นล่ะ
มื้อนี้สิไปมุกดาหารพี่น้อง ก็เลยมาแวะเป็นทางผ่าน
แวะเอออ่านป้ายเลย
ห้ามถ่ายวิดีโอติ
อืม
เอ้า ยี่สิบบาทได้ยี่สิบล้าน แม่อย่าไปเข้า แม่จะเข้าไปทำไมเนี่ยเออ
จิ้มข้าง ไปกินไปกินแล้ว
อันนี้เราเข้าทางทางหลังเด้อพี่น้องกำลังสิย่างออกทางหน้า
นั่นเนาะ
โอ้พญานาคอยู่ประตูโขงเพิ่นคือมางามคักแน่แท้ ชัดบ่ล่ะพี่น้อง อันนี้ค่ำแล้วเด้อพี่น้องสี่ห้าโมงแลงก็ยังมีคนอยู่ เราสิไปมุกดาหาร มื้ออื่นก็สิไปพ้อปู่ศิลาก็อยู่พู้นล่ะ บูชาดอกไม้พี่น้อง เพิ่นมีร่มไว้บริการยามแดดยามฝนนำ
ธูปเทียนดอกไม้
บูชาดอก
กราบสักการะบูชาเพื่อขอพรขอบารมีเด้
แล้วแต่ศรัทธา แล้วแต่ศรัทธานะคะ
อขอพวก
สแกนจ่ายทุกธนาคาร
เด้อ มาให้น้าลองด้วย
ต้าขึ้นฟ้องเรียกกันบอลน่ะ มันออกสองแปดเซม
อืม ถูก โอ้ยถูกรางวัลสองที่สามที่สี่ที่หาเด้อสวย
นี่ดอกไม้มีแต่สดๆงามๆ อันนั้นเพิ่นเฮ็ดหยัง โอ้ เพิ่นบูชาอั่น บูชาอะไรแต่ เครื่องราง รูปหลวงปู่ติ
เออเดี๋ยวเฮาค่อยมา
บูชา อันนั้นค่อยมาบูเพิ่น
เฮาพุ่นน่ะเฮาสิกลับเฮายังไปหาหลวงปู่กันแล้วเฮาก็พา
มาฮอดแล้วพี่น้อง มาถึงมาฮอดแล้ว เคยเห็นแต่ในโซเชียลมื้อนี้มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบุญหลายสายยาว ถึงแล้วค่ะ
พ่อน่ะเรียกพ่อมาด้วยสินู่นพ่อมาแล้วน่ะ
ไป โอ้ สูงอีหลีพี่น้อง
มามึง
ไปขึ้นไป
ย่างไหวบ่
อุ้ย เงยเบิ่งตั้งแต่อันนี้สิหงายหลังเด้อสูงอยู่เด้นี่
เออจะปากไรมา
เออ <laughs>
หงายหลังอีหลีเด้ลงมาบ่
เออ <laughs>
ว่าโทรศัพท์มาเลยถ่ายให้ว่าต้องถ่ายดอกส่งให้ดอก
ขึ้นภูขึ้นภูหาหลวงปู่ ขึ้นภูเขา
ถ่ายรูปก่อนไหมเออก็ถ่าย
ไหว้ก่อนก็ได้ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง พู้นอยู่ฝั่งพู้นสิเป็นวัดหลวงปู่ ทางนี้เป็น รูปปั้นหลวงปู่ เราจะเดินไปรอบๆ มาทางนี้ วิวทางเทิงนั่นรูปปั้นหลวงปู่เด้อนี่พี่น้อง ย่างรอบรอบด้านหลังหลวงปู่ โอ้
อ่ะเลือกเอา ลอง มึงทายบ่ไหนร้านทายหายกัน
ถ่าย มาติล่ะ
ทายเดี๋ยวละหลายภาพเลยนะ